ครับสำหรับคอลัมน์ outdoor cooking วันนี้นะครับ วันนี้เรานำเสนออาหารง่ายๆนะครับ เวลาเราไปออกแคมป์ไปออกค่ายครับ เราก็จะทำอาหารที่ง่ายๆประเภทของไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำเอ่อยำปลากระป๋องกับต้มยำปลากระป๋องนะครับ โดยป้านุชนะครับกับป้าต้อยนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเอ่อยำปลากระป๋องเจ๊ใช้อะไรบ้าง
ก็ง่ายๆเลย เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ติดไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่อันนี้ต้มยำนะ
อ่า
อ่าต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ก็มีเป็นชุดขายเลยเนาะ
อ่า เป็นชุดน่ะเป็นชุดขายนั่นแหละ เราก็เตรียมติดไปน่ะ แล้วก็เอาลงน้ำอ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงน้ำเสร็จก็ทุบหอมแดงลงไปนิดนึง
อืม
นะนะพอน้ำเดือด
ใส่ข่าตะไคร้มะกรูดลงไป
ก็ใส่อ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเสร็จ น้ำเดือดเอ่อทุบหอมแดงลงไป พอน้ำเดือดก็ปลากระป๋องเทลงไป พอเทลงไปเราก็ปรุงด้วยเกลือกับมะนาว
อืมอันนี้คือต้มยำปลากระป๋องนะครับ
อ่า เกลือกับมะนาว แล้วก็ปรุงรส เอาตามใจชอบ
เออตะไคร้
เราเกลือมะนาวง่ายๆ
ครับ
ตัดตัดน้ำตาลทรายนิดนึงก็ดี ถ้าเรามีติดไปนะ
อืม
ตัดน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเสร็จก็ ต้นหอมหั่นท่อน
อ๋อ
อ่าโรยลงไปกับผักชีโรยลงไป แล้วก็ทุบพริกขี้หนูลงไปหน่อยแค่นั้นก็เป็นอันใช้ได้
อ๋อครับทุบกระเทียูม
อ่าด เนี่ย
ทุเออ
เฮ้ย
ง่ายๆ
ทุกหัว
ไม่ใช่
เลย
หอม
หอมหอมแหมเรา
หอมมากค่ะ
นี่ครับ
เรียบร้อย
อ่า แล้วก็ใส่น้ำระวังร้อน
อ่าร้อนนั่นแหละใส่ไปเลย
เติมน้ำลงไปน้ำเดือดนะคะ ต้องใส่
เจ๊ไม่เปิดฝาล่ะ
ที่จริงต้อง
เอ้ยเปิดฝาเปิดฝา
ที่จริงที่จริงต้องตั้งน้ำก่อนเรื่องจริงอ่ะแล้วนี้ได้เอาหัวหอมเอาต้น
อ่าใช่
อ่า
นี้ใส่ไป
อ่า
อันนี้เราต้มน้ำก่อนก็ได้ไม่ไม่เป็นไร
นี่เล่นเอาง่ายเลยอันนี้เล่นเอาง่ายเลย
อ่าอาศัยสะดวกครับอาศัยสะดวกอืม
อ่า จริงๆแล้วก็น้ำตั้งต้นหอม
เฮ้ยแล้วยกได้มันร้อน
ไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลง อ่า
ตาลดอกนิดหน่อยนะคะ
นี่ครับ
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเรายกลง
รสชาติได้กลมกล่อม
อ๋อเป็นไงมั่ง
อืมใช้ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่า มาสีสันจะน่าทานนิดหนึ่ง
อันนี้ อ่าใส่พริกหน่อยค่ะพริก
อ๋อ
แล้วก็ทุบพริกลงไป
ทุบไปหน่อยค่ะ
อ๋อ
ทุบพริกขี้หนูลงไปเนี่ย
เมื่อกี้คือหอมเออหัวหอมกับ
เอ้ยต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมกับผักชีเพราะหัวหอมเรา
ผักชี
อ๋อ
ทุบลงไปแล้วตั้งแต่แรกหอมแดง
อ๋อ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงเรา
วิธีการง่ายๆอ่า
อ๋อน่ากินจังเลย
ทุบลงไปแล้ว
อืม
อืมหอมหอมเลยเนี่ย
อ่า ทุบพริกลงไป แค่นี้ลงไป
อ๋อ
หมายถึงเราไม่มีครกเราก็
ปรุงรสนิดนึง
อ่า เราก็นี่เลย
บี้บี้หน่อย
อ่า บีบี้หน่อยแค่นี้
อ๋อ
นั่นนะโชว์
นะกลิ่นก็ออกแล้วกลิ่นออกก็ลง
ถ้าเราไม่ให้เผ็ดเราก็ไม่ต้องให้แตกนะ
อ่านั่นละ
อ๋อ
อ้าวดู
อือหือดูสีสันครับอือหือ
อ่าสวยงาม
เป็นเอามาใช้ได้เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู
โอ้โหหนึ่งเมนูเสร็จแล้วนี่ครับ
นี่คือปลากระป๋องต้มยำนะครับ
ต้มยำ เมนูเอาดองง่ายๆครับ
ต้มยำปลากระป๋องไม่ใช่เหรอทำไมเรียกปลากระป๋อง
อ๋อแหนมเนืองค่ะน้ำจิ้มแหนมเนืองอันนี้น่าจะเป็น
อืม โอเคไหม
รสชาติใช้ได้ครับ
เดี๋ยวลองให้คุณลูกว่าชิมดูครับฝีมือป้านุชกับป้าต้อย
เพื่อนๆคะจริงๆอ่ะว่าทำไม่เป็นหรอกนะคะ
ว้า
แต่ชิมเป็นว่าอะไรอร่อยหรือไม่อร่อย ดูนะคะอืมรสชาติแซ่บมาก
อื มโอ้โหป้าน้อยยิ้มหน้าแฉ่งเลยโอ้โห
อ้าว ต้องแซ่บอยู่แล้วอร่อยค่ะ
อ่าอื้อหือ